ครับสวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผมครับผมชื่อปางแล้ววันนี้จะทดสอบไอคิวกันนะครับนะอ่ะเฮ้ยโอเคมาดูกันว่าไอคิวเท่าไหร่นะครับนะวันนี้มาแบบ ไม่เหมือนเดิมครับนะ นี่เรียกตอนนี้ผมตื่นเลยนะครับนะจะสรุปสลือนิดนึง เลือกคำตอบที่ถูกต้อง อะไรครับอะไรครับ อันนี้ครับอันนี้ครับถูกต้อง ครับอะไรครับอะไรครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย เอาไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วเอาออกจากอันนี้เลยครับ เอาออก <laughs> ออกเลย
Can't stay
เอาไหมเอาไหม
Why am I worse than enemy waits for me? Yeah. Talking too loud,
เอ่อ
showing the world that he's in charge here.
โอเคถูก อัน
Your face can't deny.
นี้คืออะไรครับเนี่ย
No matter what you say, their eyes don't show lights. No way.
ครับอันนี้โอ้ถูกด้วยโอ้ my god โคตรโอ้โคตรฉลาดเลยพี่ชม
Recycle all the hurt that bursts from the side. That's all you'll ever need. Time never waits, and you are still
นะครับเนี่ย เดามันถูกเลยนะครับเนี่ย
You got
<laughs>
in your eyes.
เอานี้เอาถูกด้วยโอ้โหกระดาษเกือบตอกไปมั่วนะเมื่อกี้ นี้ ถ้าคนมาสติดีๆมาเล่นก็น่าจะผ่านนะผู้ชมนะ อันนี้เราเล่นแบบชิวๆผู้ชมนะไม่ได้คิดอะไรมาก อันนี้ เราถูกโอเค แล้วก็ เอาผิดต้องออก เอา
Watch out your mouth.
เอาเปลี่ยนใหม่หมดเลย
Here we may not believe.
X O X O X O
No, no. Don't kid yourself. What has been said on earth can be erased. Just
อันนี้
the flow
ถูก
face.
เมื่อกี้อาจจะบิดเบือนความเป็นจริงนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ ผมว่ามันถ้าวงกลมกับสี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมจัตุรัสดาวทุกชิ้นข้าง สี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยม มันก็ต้องเป็น
And you are still so lost. You got power in your eyes. Get you up and
เอาถูก ย่า ว้าว อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้มันเป็นเส้นเลย
Get you up and doors.
ดูกันครับ ดูกันครับ อันนี้ ถูก มีต้องทำ20อันเลยท่านผู้ชมโคตรนาน อันนี้ครับ อันนี้คืออะไรครับ มาดูกัน โอ้โหท่านผู้ชมครับคลิปนี้แบบอัจฉริยะครับดูกันนะครับนะ ถ้าใครอัจฉริยะพอนี่ดูไม่ได้นะเนี่ยแบบต้องแบบ คลิปนี้แบบต้องแบบว่ากินกาแฟแล้วอ่านหนังสือดูไปด้วยท่านผู้ชมนะ มันถึงจะอัจฉริยะท่านผู้ชมนะ คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อสำหรับคนนะครับนะก็ไม่แปลกนะสำหรับบางคนก็ไม่รู้น่าเบื่อไหมแต่น่าจะน่าเบื่ออยู่แต่ถ้าอัจฉริยะอาจจะสนุกก็ได้ ครับอันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้ อู้ อันนี้เอาผิดครับผิดครับผิดครับตอบผิดครับอันนี้โอเคอันนี้ครับอันนี้อะไรอีกนี่ อันนี้เอาถูกครับถูกนี่อัจฉริยะ โคตรเลยท่านผู้ชม อันนี้แน่นอนครับนี่รู้โคตรง่ายเลยไอ้ถ้า เราต้องหาที่มันแตกต่างกับเพื่อนครับนะแบบ หาที่ไม่เคยมี ตรงกรอบใหญ่ๆพี่ผมนะ อันนี้อะไรครับเนี่ย
Your face can't deny it. No matter what you say, their eyes don't show lights. No way, no way. You can't
อันนี้ถูกถูกแล้ว เกมมีไม่กี่อันแล้วจะผ่านแล้ว คลิป5 นาทีคลิป5 นาทีนะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย อ่าฮะ อันนี้ก็ต้องอันนี้สิ อันนี้ครับอะไรนี่โอ้เหมือนเกมแล้วเลยครับที่ผมเคยเล่นตอนเด็กครับเป็นเกมพับกระดาษแล้วก็ปาใส่ตาเพื่อนครับนั่นเกมนั่นแหละที่เป็นต้องให้พับเป็นรถแข่งแล้วก็ปะเป่าเป่าใช้ skill เป่าครับคุณผู้ชม คุณนะไอเนี้ย ไม่รู้พูดงงอะไร
Make yourself clear, we may not believe. No, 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 no. Don't kid yourself.
โอ้ถูกด้วย
What has been said on earth can be erased. Just getting the flow, but now though your pretty face can't
อันนี้
No matter what you
เอาผิดผิดเลยผิดเลย อันนี้เอาถูก อะไรครับเนี่ยแพนเค้กครับนี่มันจานร่อนนี่แพนเหมือนแพนเค้กมากกว่ามันไม่เหมือนจานร่อนมันเหมือนแพนเค้กเลย ว้าวแพนเค้กไง อันนี้อะไรนี่ โอเคนี่มีหก ต้องเป็นสี่ท่านผู้ชมเป็นสี่อยู่แล้ว เอาเลย19อันท่านผู้ชมอัจฉริยะเขาจะผ่านแล้ว โอเคครับนะคลิปนี้ถ้าคนดังนะครับนะอย่างเช่นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์มาดูนะ ก็กดไลค์ด้วยนะครับนะ แต่เขาเสียชีวิตไปแล้วไม่เป็นไร สมมติถ้ามีคนอัจฉริยะมาดูคลิปนี้นะครับก็ช่วยบอกด้วยว่าอัจฉริยะแค่ไหนครับนะให้ความอัจฉริยะเต็มเท่าไหร่ไปคอมเมนต์ก็ได้นะ เออเออ เฮ้ยอันนี้เลยโอ้ถูกเลย Oh my god it's easy bro so easy เอาที่มันง่ายกว่านี้มาได้ไหม เออง่ายเกินก็ไม่ดีท่านผู้ชม อันนี้อะไรครับที่ เอาละครับเนี่ย เอาไปฉีดไปแล้วกันครับเส้นก๋วยเตี๋ยวโอ้มาถูกด้วย ว้าว ถูก ตุทีโยม ยังเราก็ต้องเป็น Asian tea ถูกแล้วเอาไม่ถูกแล้ว ดูก่อนครับดูก่อน โอ้มันจะไม่มีนะครับนะเอาอันนี้ไปแล้วกัน เฮ้ยสองอันแล้วคุณผู้ชม อยาอยา ตื่นเต้นมาตื่นเต้นแม่ อันนี้อยู่แล้วอันนี้ถูกหนึ่งอันหนึ่งอันแล้ว
Talking too loud, showing the world that
อ่า
in charge here.
อันนี้ครับตรงกลางถูกครับโอ้โหเก่งมากครับเอาสุดท้ายแล้วเหรอครับ อันนี้แล้วครับเนี่ย
You can't disguise. 'Cause I can know the hurt that bursts from the side.
เอาถูกเลยครับนี่โคตรเก่งเลยครับนี่ เอารหัสผ่านของคุณโอเปนนึงนะครับขอข้ามนะครับ เฮ้ยท่านผู้ชมดูนี่สิครับโอ้โหไอคิวตั้ง70 70แล้วครับโคตรฉลาดเลยว้าวโอเคผมไม่ต้องเรียนแล้วผมไม่ต้องทำอะไรฉลาดเกินไปบ๊ายบายผู้ชม ผมฉลาดจนต้องปิดคลิปเลยบ๊ายบาย